เที่ยวบ้านน้องๆ EP ที่ 43 มาแล้วนะจ๊ะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีหลังไหนบ้าง เรามาเริ่มที่หลังแรกกันเลยนะคะ หลังนี้จะเป็นของน้องวาวานะคะ ตั้งอยู่ที่หน้าโรงเรียนตรงข้ามมินิมาร์ทนะจ๊ะ นี่เลยของน้องวาวาค่ะ อาจจะไม่สวยนะคะ ไปบ้านหนูหน่อยจ้า มาแล้วนะ เข้าไปข้างในสุดๆ อุ้ยน่ารักอ่ะ ทางเดินน่ารักมีดอกไม้ด้วยนะคะ โห ข้างนอกเหมือนจะแบบว่าธรรมดานะ แต่ข้างในแต่งน่ารักอ่ะ เล่นสีสวยดีนะ นี่อันนี้โต๊ะทำงานคุณพ่อ เดาเอาเดาเอา อันนี้โต๊ะทำงานตัวเอง ไว้เรียนออนไลน์ด้วย อันนี้โหมีเปียโนบ้านรวยไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ย คือมีหลายสีก็น่ารัก อุ้ยชอบตรงห้องครัว ตู้เย็นใหญ่มาก พี่ปออยากได้ตู้เย็นแบบนี้จังเลย แต่แพงนะ <laughs> อยากได้จริงๆ อยากได้ นี่อะไรแอปเปิลนี่อะไรช็อกโกแลต <laughs> น่ารัก ต้องมีความขยันขนาดไหนถึงจะสร้างแบบอะไรแบบนี้ได้พ่อแม่ลูก โอ้โห นี่อะไรห้องครัว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ห้องน้ำ ห้องน้ำใหญ่มากจ้าทุกคน ตีลังกา 15 ตลบ คือแบบใหญ่จริงๆ น้องบอกว่าตรงนี้นั่งได้แต่คือต้องกระโดดไงขี้เกียจโอเค ประมาณนี้ มาได้นะคะ อุ้ยน้ำเป็นสีเลือดด้วยค่ะทุกคน <laughs> น่ากลัว คือน้องทำดีนะ แต่งสวยเลยแหละ น้องอายุ 8 ขวบ เก่งมากตบมือให้น้องด้วย มาหลังต่อไปก็ดีกว่าจ้า อยู่ตรงโบสถ์นะจ๊ะ ของใครเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูซิ คนขี้เกียจตื่น อ้าว คนขี้เกียจตื่นก็นอนกันไปเลยจ้า คนขี้เกียจตื่น เดี๋ยวเข้าไปดูซิว่าเป็นยังไง เฮ้ย น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย อะทำไปเล่นไป ออกแนวแบบลับๆนิดนึงหรือเปล่า เอ้ย เฮ้ย น่ารักน่ารัก อุ้ยจัดโซนได้ดีมากเลยอะ เดี๋ยวขอเข้าไปก่อน อันนี้อาจจะเป็นห้องพี่ปอ นี่ห้องพี่ปอนะ สมมุติ อันนี้อาจจะเป็นห้องแม่พี่ปอ น่ารัก อันนี้อะไรอีกอะ อันนี้เป็นห้องพี่ปอ มีพี่นะ สมมุติมีพี่ เฮ้ย น่ารักอะ คือทำแบบนี้ไม่ได้ไง <laughs> อันนี้อะไรอะ นี่ยังไม่มีห้อง เอาเป็นห้องแมวแล้วกัน เอ้ย น่ารักห้องแมว อยากมีห้องแมว โอ้ย อาหารเต็มเลยอะ ชอบมากเลย ไม่รู้เป็นโรคจิต อุ้ยน้องทำสวยนะ พี่ปอชอบหลังนี้นะ น่ารัก ดูดีขาวสะอาดแบบดีมากเลยอะ ไอ้หลังนี้กับหลังที่แล้วแอบคล้ายกันเลยทุกคน วันนี้ทำไมจิตใจตรงกันหลายคนจังเลย น้องมุกใช่ไหม คือแบบว่าคล้ายๆกันเลยโทนสีอ่ะ สังเกตนะตอนพี่ปอไปอ่ะ บ้านแต่ละคนน่ะจะคล้ายๆกัน1หรือ2คนนี่แหละ เป็นแฝดกันหรือเปล่า เอ้ย อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก บ้านอะไร คือจะบอกว่าหลังเนี้ยสวยนะ แต่ว่าเวลาที่พี่ปอเข้าไปอ่ะ ที่บ้านไม่มีหน้าต่างหรือประตูเพราะอะไรรู้เปล่า เวลาพี่ปอถ่ายแล้วจะไม่เห็นข้างในคือแบบว่ามันจะถ่ายแบบมองไม่ค่อยเห็นนะ แต่ของจริงคือสวยนะทุกคนต้องมาเห็นปะเนี่ย เวลาแบบว่าถ้าไม่มีกระต่าง ไม่มีกระต่าง ถ้าไม่มีหน้าต่างหรือกระจกเลยอะ่ะ เวลาพี่ปอถ่ายแล้วมันจะแบบ มองไม่ค่อยเห็นขออภัยด้วยนะ นี่ เฮ้ย น่ารักอะ่ะ เดี๋ยวเห็นว่ามันจะทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งเลยอะ ไม่เป็นไร โอ้ย น่ารัก มีใครแอบอยู่ในผ้าห่มหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เฮ้ย แต่งสวยนะ ดูสิ ตอนนี้พี่ปอยังไม่ได้มีบ้านเลย ยังไม่ได้แจกนะ เพราะว่า ยังไม่ได้สร้างจ้ะ เฮ้ย น่ารัก น่ารัก เก๋อะ คือห้องเยอะมากเลยพี่ปองงมากเลยทุกคน พี่ปอเป็นคนชอบงงไงทุกคน เวลา <laughs> ออกมาทำไมเนี่ย เวลามีห้องเยอะไง ต้องใช้เวลานิดนึง ให้พี่ปอได้เดิน เฮ้ย หลังนี้แนะนำให้มาเลยทุกคน จริงๆก็แนะนำให้ไปทุกหลังแหละ น่ารักอ่ะ คือหลังเล็กและสร้างได้แบบนี้มันดีนะ ดูดิ เป็นห้องเป็นสัดเป็นส่วน อยากทำแบบนี้บ้างจัง แต่ทำไม่เป็นน่ะทุกคน ห้องซอยๆอ่ะทุกคน ห้องซอยๆอ่ะ เฮ้ย มีสระว่ายน้ำด้วย พี่ปอมีความฝันเล็กๆนะ อยากมีสระว่ายน้ำ แต่ไม่มีตังค์อ่ะ <laughs> จนน่ะ อยากได้สระว่ายน้ำจังเลย เรื่องจริงอ่ะ ใครอยากมีสระว่ายน้ำยกมือขึ้น พี่ปออยากมีสระว่ายน้ำ เสียงอ้อนด้วย เสียงอ้อน พี่ปอหนูก็ไม่มีเหมือนกัน จับมือ <laughs> จับมือบ้านไม่มีสระ อยากว่ายน้ำ หลังต่อไปกันเลยจ้า หลังนี้จะอยู่ในหลืบๆนิดนึง อยู่แถวแถวแก๊งยากุซ่าหรือเปล่า ไม่แน่ใจอยู่ใกล้สวนสนุก ตรงไหนของสวนสนุกเนี่ยคะ ซากุระทีวี ใช่ของหนูหรือเปล่า หนูไม่บอกมาด้วยว่าบ้านหนูคือ ชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย พี่ปอใส่ผิดคนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ถึงบอกนะคะ เวลาลงให้พี่อ่ะขอ ชื่อนิดนึง ขอที่อยู่มันนิดนึงว่าชื่อบ้านอะไรจะได้รู้ น่ารักนะข้างในอ่ะทุกคน มันมีความว่าอะไรอ่ะ ละมุนละไม ตะมุตะมิ คิคุอโนเนะ โอ้ย น่ารัก ง่ายๆ เก่งกันนะเนี่ย ดูสิ อ้าว ไม่ไป ไม่ไป <laughs> ยังไม่ไป ยังอยากจะสิงอยู่หลังนี้จ้าทุกคน โอเค ไปแล้ว เฮ้ย น่ารักชอบชอบ คือมันเป็นบ้านเล็กๆ แต่มันน่า โอ้โห สุดยอด very good <laughs> ภาษาอังกฤษได้แค่นี้นะจ๊ะ โอเค โอเค no thank you แค่นั้น นี่อะไรสวนมะพร้าว โอ้โห จงกลนี ใช่ไหม ไปบ้านหนูด้วยนะคะพี่ปอ มันเป็นสวนมะพร้าวค่ะ Amazing โอ้โห ได้อีกคำหนึ่งแล้ว <laughs> คือมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย คิดได้ไงอะ คิดได้ไง ใช่ สร้างสวนมะพร้าวคิดได้ไงเนี่ย โอ้ยน่ารัก ไอเดียดีมากเลยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยละครสั้นเรื่องอะไรดีนะ <laughs> ขอยืมนะ ขอยืม แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปทำอะไร ขอยืมไว้ก่อน เออ น่ารักชอบชอบ ใครก็ได้ทำเตียงสนามให้หน่อยดี จะทำละครสั้นแต่ขี้เกียจทำอ่ะ คือช่วงนี้ขี้เกียจสร้างมากเลยอ่ะ อันนี้อะไร ค่ายลูกเสือค่ะพี่ปอ ของใครเดี๋ยวไปดูกันเซ ค่ายลูกเสือนะจ๊ะ BNN 1381เดี๋ยวเราไปดูเลยต้นกล้าหรือเปล่าตะกี้อาจ้าไม่ใช่ต้นกล้าจ้ะ เต็นท์เข้าค่าย <laughs> อ่านผิดตลอด ภาษาไทยก็ยังอ่านผิด <laughs> นี่อะไร เป็นเตียง อันนี้อะไร น่าจะเป็นห้องน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปดูเซอะไร อะไรมันคืออะไร อ๋อ เป็นที่นอนแบบ VIP นะจ๊ะสำหรับคุณครูจ้า ส่วนนักเรียนไปนอนข้างนอกนะจ๊ะ นี่ ระวังผีหลอกนะ แล้วก็ระวังยุงกัดด้วย โอ้ย ก็น่ารักดีนะ เห็นป่ะ นี่ มีห้องน้ำอยู่ข้างหลังด้วย โอ้ย ครบเลย ครบเลย มีกิจกรรมหน่อยก็จะดีมาก เช่นสวนสนุกหรือไม่ก็ไอ้ที่มันลง เขาเรียกว่าอะไรอะฐานหรือเปล่า เข้าค่ายลูกเสือมันจะมีฐานอะไรอย่างงี้เปล่า ไม่ได้เข้านานแล้วไงงง ป้าค่ะหลังต่อไปอยู่ข้างโบสถ์นะจ๊ะ เห็นข้างนอกแบบนี้เถอะ แต่ไปดูข้างในกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง นั่นน่ะสิ เป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน คิมจินาโน เป็นหน้าอยู่โบสถ์ ไม่ใช่ เป็นบ้านอยู่หน้าโบสถ์ โอ้ย พี่ปอ โอ้ย น่ารัก ดูดิ อันนี้อะไร อันนี้อะไร อันนี้อะไรปิ้นออกมา เฮ้ย คือแบบ น่ารักนะ เสียงลายใครตีเลย เป็นสัตว์เป็นส่วนดีมากเลยค่ะทุกคน อยากจะซอยห้องน้องซอยยังไง ใครว่างสอนหน่อยสิ พี่ปอทำได้บางอย่าง บางอย่างก็ทำไม่ได้นะ บรรยากาศดีมากเลยอะบ้านหลังเนี้ย คือแบบ ยังไงดีอะนี่เข้าไปยัง <laughs> ชอบหลง ไม่รู้เป็นอะไร ชอบหลงมาก หลงมาก หลงหัวปักหัวปั๊ม หลงสุดๆ มันคนละหลงแล้วพี่ปอ ดูดิ <laughs> เข้าแล้วเข้าอีก คือ <laughs> เห็นประตูไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะอยู่ทางไหน อาจารย์น่าจะครบหรือยัง ใครมาลองสำรวจดูสิพี่ปอเข้าครบหรือยัง คืองงในตัวเองอะ เป็นคนงงมากเลย ใครมีบ้านเยอะไง จะงงแบบนี้ ใช่ เป็นโรคงง ใช่ใช่ใช่ ไปจ้าหลังต่อไปกันเลยดีกว่านะจ๊ะทุกคน บ้านนี้น่าจะเป็นบ้าน เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรอ่ะบ้านโบราณบ้านเรือนไทยอ๋อบ้านต้นไม้พี่ทักพี่ทักน้องม่อนน้องม่อนอันนั้นน่าจะเป็นพ่อไหมน้องม่อนน้องม่อนค่ะ <laughs> จริงๆพิมพ์มาให้พี่ปอด้วยก็ดีนะเผื่อบางคนใช้ YouTube พ่อ YouTube แม่อะไรเงี้ย YouTube ยายนะ น้องข้างล่างก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ห้องน้ำต้นไม้ให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยนะคะแล้วก็ให้มันสูงขึ้นไปอีกนิดนึงมันจะได้แบบว่ามีความอะไรนะเป็นต้นไม้นิดนึงโหต้นไม้มันเล็กจัดต้องเอาให้ใหญ่กว่านี้นะคะถ้าน้องไปทำต้นไม้ใหญ่คือจะสวยมากบอกพี่ปอบอก ให้มันต้นใหญ่แบบต้นใหญ่ไปเลยอะ ลองไปเปลี่ยนดูนะจ๊ะน้องม่อน นี่เห็นป่ะน้องก็จะสร้างแบบว่าบ้านหลายๆหลังตรงนี้อันนี้เขาจะแบบว่ามีมาให้แล้วใครสร้างไม่เป็นก็ไปกดมาเลยนะจ๊ะเข้าได้หรือเปล่าไม่น่าได้เนาะพี่ปอเคยเข้าแล้วมันเข้าไม่ได้นะ โอเคหลังนี้ก็สวยนะคะไปค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ไปแล้วไปแล้ว